ทำครีมประทินผิว ลดฝ้ากระจุดด่างดำมีอยู่จริงหรือเปล่า CEO Patty จะมาพูดสารสกัดตัวหนึ่งที่จำเป็นแล้วก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ในครีมลดฝ้ากระจุดด่างดำ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ CEO Patty ภัทรบลคนเดิมค่ะ และก็กลับมาอยู่กันที่โรงงาน AK Healthy Pro นะคะ วันนี้เนี่ยนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเจ้าของแบรนด์ที่อยากจะทำครีมประทินผิว แล้วได้ในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำต้องมาดูกันเลยว่าสารสกัดเด่นๆ ความรู้ดีๆ และคอนเทนต์ที่สามารถเอาไปเล่นได้ในการขายมีอะไรติดตามค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำครีมฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยนะคะ ความต้องการในท้องตลาดเนี่ยมีมากนะคะ แต่ว่าต้องหาครีมอะไรล่ะที่ลดฝ้ากระจุดด่างดำได้จริง มีอยู่จริงหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่ผู้บริโภคถามเยอะมาก วันนี้ค่ะในธุรกิจของโรงงาน CEO Patty จะมาพูดนะคะในเรื่องของสารสกัดตัวหนึ่งที่จำเป็นแล้วก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ในครีมลดฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ เรียกว่าอัลฟาอาบูตินค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะอัลฟาอาบูตินค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าการใส่อัลฟาอาบูตินเนี่ยเหมือนกันแหละ ถ้าทุกครีมมีอัลฟาอาบูตินคือลดฝ้าได้ มันก็คือเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นพืชสารสกัดที่เป็นพืชมาก่อน แล้วจากพืชเนี่ยตระกูลอะไรรู้ไหมคะ เป็นพืชตระกูลแคนเบอรี่บิลเบอรี่หรือว่าเบอร์รี่ เป็นสายพันธุ์ยุโรป จริงๆแล้วเนี่ยอัลฟาอาบูตินเนี่ยมีหลากหลายเกรด มีหลากหลายสายพันธุ์ มีหลากหลายประเทศด้วยประเด็นก็คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานที่ได้มาตรฐานก็ต้องคัดสรรสารสกัดต่างๆเข้ามา การเลือกสรรอัลฟาอาบูตินก็มีผลต่อการใส่ลงไปในครีมเพื่อแก้ฝ้ากระจุดด่างดำบางคนเนี่ยนะคะต้องบอกว่า ไม่เข้าใจพอโรงงานบอกว่าใส่อัลฟาอาบูตินก็คิดว่าใส่ดีและใส่ในปริมาณที่มาก บางทีเนี่ยค่ะการใส่ในปริมาณที่มาก ไม่ได้สอดคล้องกับการเลือกสายพันธุ์อัลฟาอาบูตินที่ดีที่สุดแล้วใส่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ คือมันเทียบเท่าไม่ได้กับคุณภาพที่ได้กับครีม วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังเล็กๆว่านอกจากที่เรารู้แล้วว่าตอนนี้อัลฟาอาบูตินคือพืชนะสกัดมานะคะแล้วมีหลายเกรด มีเกรดตั้งแต่แพงมากกลางๆแล้วก็ถูกมากก็มีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าโรงงานแต่ละโรงงานจะคัดสรรอัลฟาอาบูตินมาให้ใส่ในครีม เพื่อให้ตอบสนองความต้องการกับผู้บริโภค หรือตอบสนองกับเจ้าของแบรนด์มากแค่ไหน แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของแบรนด์ค่ะว่าต้องการจะเล่นคอนเทนต์หรือ selling point ไหน ในการที่จะทำให้ครีมที่มีอัลฟาอาบูตินของเรา และสารสกัดตัวอื่นเนี่ยทำให้ลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำได้จริง ใช้แล้วเห็นผลใน 14 วัน ใช้แล้วรู้สึกกระจ่างใสเร็วขึ้น ก็จะเป็นจุด selling point ที่สามารถขายได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมก็ต้องมาดูว่า RD ของโรงงานนั้นเก่งไหม คิดค้นวิจัยได้สารสกัด alpha arbutin ผสมกับตัวไหนแล้วเกิด Active Ingredient ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัยไร้สารพิษ ต้องใช้คำนี้นะคะ เพราะอย่าไปใช้พวกเคมีที่แบบเป็นสเตียรอยด์หรือว่าเป็นปรอทที่ทำให้หน้าเราอะถูกลอกออกหรือว่าถูกกัด แต่ alpha arbutin เนี่ยไม่เป็นสารสกัดพืชธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ การเลือกสรรโรงงานนะคะ แล้วก็การเลือกสรรสารสกัดก็เป็นเรื่องสำคัญที่เจ้าของแบรนด์ควรรู้นะคะ แล้วก็ต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อนที่จะมาทำผลิตแบรนด์ค่ะ ซึ่ง AK Healthy Pro ของเรานะคะ ก็มีจุดเด่นเลยก็คือ พัฒนาวิจัยร่วมกับเจ้าของแบรนด์ คุณสามารถเดินเข้ามาแล้วพูดคุยกับ RD ของเรานะคะ เพื่อพัฒนาวิจัยสูตรร่วมกันใส่สารสกัดตัวไหนแล้วเป็นยังไง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตัว alpha arbutin ตัวนี้นะคะ จะเข้าไปกระตุ้นการทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับผิว แล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ลดการเกิดเม็ดสีเมลานินใต้ผิวตัวนี้ดีมากๆ สมมุติว่าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วคุณอยากจะสร้างจุดขาย ก็สามารถสร้างจุดขายได้ว่ายกตัวอย่างนะคะ ครีมของเราเนี่ยมีนวัตกรรมที่ทำให้มีปฏิกิริยาออกซิเดชันของผิวทำให้ลดการเกิดเม็ดสี แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสภายใน 14 วันนี่ก็เป็น selling point ที่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าตัว CEO Patty เนี่ยก็เชี่ยวชาญในด้านของการทำ content marketing และก็เป็นที่ปรึกษาอยู่ที่ AKhealthypro นะคะในปัจจุบันนี้ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาผลิตแบรนด์ก็อย่างที่บอกค่ะ นอกจากเราจะมีการพัฒนาวิจัยสูตรแล้ว เรายังมีระบบที่เรียกว่า one stop service เพียงแค่คุณแจ้งความต้องการมาว่าต้องการอะไร และเราก็ยังมีที่ปรึกษาทางการตลาดอย่าง CEO Patty นะคะ ที่คอยให้คำปรึกษาด้านการตลาด ไม่ว่าจะเป็นการตลาดออนไลน์ออฟไลน์หรือการทำ content marketing ต่างๆ เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ รอบหน้า CEO จะมีเรื่องราวดีๆมาฝาก แต่วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ